ครับชื่อเอกเมธ วิภวศุทธิ์นะครับ เป็นหุ้นส่วน Brave Roaster ครับผม ผมคิดว่าใครๆก็ ใครๆแม่งก็อยากชนะแหละเนาะ แต่ว่าจากสิ่งที่เราผ่านมาเมื่อสักสัปดาห์ก่อนเรารู้สึกว่าไม่ต้องชนะก็ได้หรอกสำหรับเรานะ คือ ไม่ใช่เพราะว่าเราชนะมาแล้วอะเรารู้ตัวเลยว่าเราไม่ใช่คนที่อยากแข่งขันไงแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบตัดสินใจไปแข่งเอง มันเป็นเรื่องของกรรมการกับเราแล้วล่ะ มันไม่ใช่โอเคซ้อมหรืออะไรก็ว่าไปมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า สุดท้ายแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับมาจากการแข่งครั้งนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่า แค่เรารู้สึกว่าเราอยากเรารู้สึก enjoy กับมันอันนี้โอเคละ ก็ เหงาครับ <laughs> คือจากการแข่งที่ผ่านมา ผมคิดว่าถ้ามันมีคนมาเชียร์มาดูเยอะๆมันจะเป็นงานที่สนุกดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่งานนี้หรอกงาน ตัวของงานของ National Barista เองก็ด้วย ถ้าคนมันเยอะหน่อยมันสนุกดีนะ ว่ามันจริงจังกันแค่ไหนหรือว่ามันมีรูปแบบยังไงก็มายืนดู มา ช่วยเชียร์มาช่วยเป็นกำลังใจนักกีฬาหรือเรียกว่านักกีฬาแล้วกัน เพราะมันเหนื่อยมากนะ <laughs> ก็มา เชียร์กันได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันหรือว่าไม่รู้จักกันหรือว่าจะเหม็นขี้หน้ากันก็ตาม ก็มาได้ครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนดีกว่า ครับ